เนส ประกายเพชร นางร้ายคณะศรรามน้ำเพชร โดดชิงมงมิสแกรนด์ปี 2024 ทำเอาฮือฮาไปทั่วโลกโซเชียลกันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่มีข่าวลือว่านางโกงหรือตัวร้ายของคณะลิเกของพระเอกลิเกชื่อดังของศรรามน้ำเพชรที่ได้เตรียมตัวปรับลุคแล้วก็ลงประกวดเวทีนางงามกับเขาด้วยอย่างเนส ประกายเพชรหรือเนสจันทามีมุกซึ่งเธอนั้นก็ได้สมัครลงชิงตำแหน่งเวทีการประกวดเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในปี 2024 ที่หลายจังหวัดนั้นก็เริ่มประเดิมเปิดศักราชกันแล้ว หลังจากที่เพิ่งได้ค้นคว้าตำแหน่งในปีล่าสุดได้ไม่นานสำหรับผลงานของเธอนะคะ ก็จัดได้ว่ามีผลงานมาบ้างแล้ว เธอเป็นน้องสาวของธเนศอุมากรและก็ยังเคยผ่านละครเรื่องป้อมปางบันนะคะ ทางช่อง 7 แล้วก็เป็นนักแสดงรับเชิญ ซึ่งหลังจากข่าวลือนั้นได้รับความสนใจนะคะ จากสื่อและก็เพจนางงามอย่างล้นหลาม เธอก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความขอบคุณ และบอกผ่าน Facebook ส่วนตัวที่มียอดผู้ติดตามกว่าแสนคนว่า ขอบคุณเพจด้วยค่ะที่เอ็นดูนางร้ายลิเกคนนี้ ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้เนสด้วยนะคะ ปีนี้จะลงมิสแกรนด์ส่วนจะเป็นจังหวัดอะไรนั้นขออุบไปก่อน แต่ใบ้ให้ว่าเป็นจังหวัดของภาคเหนือ มาแน่ต้องลุกเป็นไฟแน่ๆ ติดตามกันไว้ห้ามพลาดเด็ดขาดรับรองไม่ผิดหวังค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะเนสประกายเพชรก็ได้เปิดใจบอกว่าตอนนี้กำลังซุ่มเปลี่ยนลุคใหม่ บอกว่าหนูจะกลับมาแก้มือหลังจากที่เคยลงประกวดไปเมื่อปีที่ผ่านมา ตอนนี้กำลังเคลียร์คิวการแสดงลิเกทั้งหมดเพื่อที่จะเอาเวลาทุ่มให้กับเวทีมิสแกรนด์เพราะหนูก็มีความฝันอยากให้ที่บ้านและครอบครัวแม่ยกที่สนับสนุนได้เห็นหนูก้าวกระโดดไปอีกขั้น ให้ทุกคนได้ภาคภูมิใจ นอกจากนี้เธอก็ยังบอกอีกว่าตกลงที่จะลงการประกวดเป็นภาคเหนือค่ะ แต่ขออุบไว้ก่อนได้ไหมว่าเป็นจังหวัดไหนเอาไว้เป็นเซอร์ไพรส์แล้วกัน แต่จริงๆก็เลือกแล้วค่ะว่าจังหวัดที่เลือกนั้นเป็นทีมงานที่หนูคิดว่าสามารถผลักดันให้หนูเปิดประตูภาคเหนือและจังหวัดน่านได้ เพราะหลายๆ ความต้องการที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจที่สำคัญ และหนูเชื่อว่าการกลับมาในคราวนี้ทั้งกองจังหวัดและบอสณวัฒน์จะปฏิเสธหนูไม่ลงทำเอาแฟนๆนั้นตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้เห็นลุคใหม่ของสาวเนสให้แฟนๆนางงามและแม่ยกที่เชียร์ได้ว้าวอย่างแน่นอน และหากใครที่ติดตามเธออยู่นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเธอเคยผ่านงานประกวดชิงลงตำแหน่งผู้เข้าประกวดเวทีมิสแกรนด์พิษณุโลกที่ผ่านมา ซึ่งเธอนั้นก็ได้หมายเลข MGP 06 แถมยังติด Top 5 Popular Vote อีกด้วย และในปี 2024 นี้เธอก็ได้กลับมาทวงเวทีการประกวดอีกครั้ง งานนี้นะคะ เธอก็จะเข้าประกวดลงชิงตำแหน่งเวทีประจำจังหวัดน่าน ก็ต้องมารอลุ้นแล้วว่าเธอนั้นจะสามารถคว้ามงกุฎประจำจังหวัดได้หรือไม่ ก็ต้องมารอติดตามและส่งกำลังใจ